ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้พูดถึงนะคะกับอีกหนึ่งเอ่ออีกหนึ่งบริการแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากศูนย์ดูแลผิวแล้วก็ความงามหนึ่งโนแอลแล้วนะคะ ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวค่ะ เพื่อเป็นการตอบรับเอ่อตอบโจทย์นะคะกับลูกค้าทุกๆ คนหลากหลายเขาเรียกว่าความงามแบบครบสูตรเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ โนแอล คลินิกนั่นเองค่ะ ใครอยากสวย ใครอยากใส ใครอยากเป๊ะเฮ้ยมาใช้บริการของเรากันได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวค่ะ นั่นคือตัววิสตาของเรานั่นเองค่ะ กินแล้วเป็นเป็นยังไงคะ
ขาวเนียนค่ะ
<laughs> อันนี้คือกินน้อยนะคะก็เลยไม่ค่อยขาวมากแต่คนนี้เขากินเยอะค่ะเขาเลยขาวสวยกว่าเออนะคะใครอยากสวยอยากขาวอยากใสแนะนำวิสตาและโนแอลคลินิกค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาในตัวแทนในนามของ โนแอล คลีนิค นะคะ โนแอล คลินิก ของเรานะคะเป็นศูนย์ศัลยกรรมนะคะ ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำตาทำจมูกนะคะ น้องฟ้าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่ร้านนะคะ ได้ความสวยนะคะ คมเป๊ะแบบนี้นะคะ หน้าเรียววีแบบนี้ก็ โนแอล คลินิก จัดให้ ส่วนผิวสวยๆ ใสๆของเธอนะคะ นี่เลยค่ะวิต้าเวรีนานะคะ มีจำหน่ายที่ โนแอล คลินิก แล้วก็หนึ่ง โนแอล ทุกสาขานะคะ สนใจสอบถามได้ที่ โนแอล คลินิก ค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ